สวัสดีและก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบและก็ทางเพจครับ กระผมใจนพดลคนบอกคนจากครับพี่น้อง ขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับ หลังจากเดินทางกลับมาจากบุรีรัมย์นะครับ กลับมาจากบ้านกรวด มื้อนี้ก็เริ่มงานเริ่มการของเจ้าของครับ อยู่กับทีมงานก่อนมื้อนี้ รถกะ ว่าหันได้ยินเสียง สงสัยมันลูกปืนแอร์ตายอีกแล้ว <laughs> คันนี้แหละ โอ้โห เละครับ เละมาก สองคันช่วยกัน ตามสูตรตามเดิมครับ โอ้ ทางไหนล่ะที่แนมเห็นมาเนี่ย ยังลุยยังสู้ต่อครับ ยังทำงานเหมือนเดิมกับทีมงานเรานะครับ ก็ยังอยู่กับเจ้าซานี่ทั้งสองเลยนะครับ สองคัน SY 135C แล้วก็ SY 205C นะครับ ระหว่างรถ 9 รถ 10 ครับพี่น้อง คันนี้ก็บ่าวโก้เหมือนเดิมเลยครับ คันนี้ก็เป็นอาจารย์แบทคือเก่า <laughs> เละ มันเละครับ เละมาก เพราะว่ามันหน้าฝนนะ ต้องทำใจหน่อย ทำงานหน้าฝนเนี่ย โอ้ ยากเหมือนกันนะครับ นี่คือโคกหนองนาที่อำเภอทุ่งศรีอุดมนะครับ โครงการโคกหนองนาครับ ของกรมการพัฒนาชุมชน อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับ โอ้ คันนี้ดังเหมือนสายพานย่านครับ แต่ว่าบ่แม่น เหมือนสายพานมันหย่อนนะ แต่ว่าคือจะบ่แม่น น่าจะเป็นลูกปืนแตกครับ <laughs> เดี๋ยว จอดก่อนได้สิเบิ่งให้นะครับ บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใด เดี๋ยวไปหาลูกปืนมาใส่ ก็เละๆ งานนี้เละๆ และหลายคนก็จะบอก เอ้า จ่าเอกเจ้าคือเอาสองคันมาลงแปลงเดียว มีคนทักผมมานะครับ ว่าคือว่าเอาแยกเฮ็ดคนละแปลงนะครับ <laughs> การเอามาลงสองคันแปลงเดียวก็มันง่ายครับ ง่ายต่อการดูแล เรื่องกับข้าวกับน้ำ เรื่องเติมน้ำมูกน้ำมันครับ มาที่เดียวก็จบเลย ย้ายไปก็ไปด้วยกันเลย <laughs> จะได้ง่ายหน่อยนะครับ จะได้ง่ายๆหน่อย โอ้ ตอนนี้สองคันครับ ยังสู้ต่อไปกับทีมงานนะครับ ขอบคุณงานการจากเสี่ยเอ็กซ์ครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ขอบคุณนะครับที่เดินทางไปบ้านกรวดนะ ไปครั้งแรกนะครับ ไปเยี่ยมยามถามข่าว ไปยามโทหนึ่งครับ ครั้งแรกนะครับ ที่เดินทางขึ้นไปนะ ก็ขอบคุณการต้อนรับนะ บ่ว่าสิเป็นเสี่ยติน พี่วุฒินะครับ พี่โนนเนาะ หลายๆคนเจ้าภาพนะครับ เพราะว่าจะเป็นพี่มิ้มล้อเหล็กอย่างเงี้ย เอาขอบคุณมิตรภาพนะครับ เราเดินทางไปก็ประมาณสัก 200 กิโลนะครับ เดินทางไป วันนี้ก็มาอยู่กับหน้างานตัวเองครับ โคกหนองนาก็เป็นอีกหนึ่งงานนะ เป็นอีกหนึ่งงานที่หลายๆคนกำลังทำอยู่ <laughs> วันนี้มีงานประชันกันอยู่บุรีรัมย์ระหว่างโคมัสุกับซานี่นะ แต่ก็ไม่ได้ไปนะครับ เซลล์ทวีสุขนะครับ ก็เชิญอยู่ โทรมาตามอยู่เมื่อวานนะครับ ยังไม่ได้ไปพี่น้อง ยังเดินทางไปบ่ทันฮอดนะครับ <laughs> แท็กซี่เดแท็กซี่จังไหนดอก มันก็ไกลคือกันนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงบุรีรัมย์คู่มื้อก็สิบ่ไหวครับ เมื่อย <laughs> โอ้ เละจัง เละจังเลย โอ้ย เสียงดังเกิดครับ ต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ประกาศหาช่างซานี่ซะบ่ หรือเฮ็ดเองเนาะ <laughs> แต่ตอนนี้เครื่องมันฮ้อนครับ ขี้คร้านจก เอา บ่ฮู้ว่าเป็นหยังครับ เดี๋ยวค่อยดูเนาะ เดี๋ยวจะดู น่าจะเกี่ยวกับลูกปืนแหละ ถ้าสายพานจะไม่ดังแบบนี้ อะไรหูเติง ฮะ ลูกชายช่างเข็มครับอยู่หน้ารถ <laughs> สระลูกนี้นี่น่าจะเป็นข้าวหลามตัดครับ แปลกๆ <laughs> เป็นรูปสระครับ โอ้ สงสัยเจ้าของแปลงมักเล่นไพ่บ่ คือออกเป็นแน่นเนาะ <laughs> หรือว่าคนขับรถ <laughs> เอาเลยครับ ว่ากันไป เอานะครับ ก็จัดยาวไป เอ้า แล้วไปไหนเลยนะ คุยโทรศัพท์แป๊บเดียว หันกลับมาไปแล้วนู่น เอ้า ย้ายหนีบ่ คือบ่บอกเนี่ยล่ะ ไปแล้ว บ่าวแบตครับ เดินหนีแล้ว สงสัยทิ้งบ่าวโก้อีกแล้วนี่ ไปก่อนบ่ ย้ายก่อนบ่ โอ้ ไปไหนล่ะ ไปโน่นเหรอ เดี๋ยวตามไปดู เดี๋ยวไปถามก่อน ปล่อยให้บ่าวโก้ทำคนเดียวบ่ เดี๋ยวผมตามไปดูบ่าวแบตก่อนจะไปไหนวะ <laughs> เอ้า ไปแล้ว ขึ้นรถไปแล้วครับ สงสัยครับ โอ้ เอา หัก หัก สงสัยจะไปก่อน เดี๋ยวถามก่อน <laughs> อ๋อ ทักทายครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย เต็มทางพอดีครับ ตัวที่ <laughs> ไปก่อนบ่เข็ม ไปก่อนบ่ โอ้ ไปก่อนจริง ปล่อยบ่าวโก้ทำคนเดียว ไปไหนล่ะบ่ อีกแปลงหนึ่งอยู่โน่น ปล่อยถิ่มบ่ ปล่อยโก้ถิ่มบ่
เดี๋ยวเห็นตาเนาะ
โอ้ ย้ายไปแปลงใหม่ เอา ไปก่อนครับ โดนทิ้ง โดนทิ้ง บ่าวโก้ โอ้ เหลืออยู่คนเดียว เจอปล่อยถิ่มครับ <laughs> เจอบ่าวแบตทิ้งบ่าวโก้ ไปแล้วครับ รถดำไปแล้ว หนีไปแล้วเรียบร้อย <laughs> เฮ็ดช้าหลายว่าซั่นวะ เอา บ่เป็นหยังครับ โดนป๋าปล่อยถิ่ม บ่เป็นหยัง ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว ฟ้าวนำก้นไปครับ พู้น ขับรถดำหนีแล้ว ไปแล้วครับ <laughs> โอ้ย เอา อยู่นี่เด้อโก้เด้อ เดี๋ยวผมไปเบิ่งทางพุ้นกันครับพี่น้อง เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นก่อนนะครับ ว่าเขาจะเอารถลงตรงไหน มาถึงไม่รู้เลย กำลังดูเพลินๆ หันมาอีกทีนึง เอ้า เขาย้ายรถหนีแล้ว มาบอกเถ้าแก่จักคำไหม <laughs> ไปเองเลยเนี่ย ทีมงานผมตามนั้นครับ <laughs> ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดซับสไครบ์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์คลิปให้นำแน่นะครับพี่น้องครับ อำลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ